สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้อ้อนแอนก็จะมาเมาส์มอยนิดนึง จะมารีวิวหลังจากไปรับวัคซีนไฟเซอร์มานะคะ นี่นะคะ ไร้แผลใดๆแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่2หลังจากไปฉีดมานะคะ ก็ รีวิวว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าไปดูของคนอื่นเขามานะคะ <laughs> บางคนเขาก็มีอาการนั่นนู่นนี่ก็เลยอยากจะบอกบ้างว่าตัวเองมีอะไรนะคะ ตัวเองไม่มีอะไรเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ ไม่มีอะไรเลย เจ็บแขนวันแรกเท่านั้นนะคะนี่วันแรกก็เจ็บวันที่ฉีดนะคะ เจ็บนิดเดียวนะ ตึงๆ ก็ที่ร้านมีร้านนวดใช่ไหมคะ กลับมาตอนเย็นๆ มีลูกค้าโทรมานัดนวดเขา บอกเขาปวดหลังมากก็เลยช่วยนวดเขาเพราะว่า ก็โอเคอยู่นะ ก็นวดไปครึ่งชั่วโมงก็ไม่เป็นไรนะคะก็แต่ว่าพยายามไม่ใช้แขนด้านที่เรา ฉีดมานะคะ ใช้ด้านอื่น ใช้ศอกใช้อะไรไป แต่ไม่ใช้ด้านนั้นนะคะ ก็โอเคไม่มีปัญหาไม่ปวดไม่อะไรนะคะ คืนแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะคะ ปวดนิดหน่อย ต่อไปคืนที่2ก็ ตอนแรกก็กลัวจะมีอาการนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย แต่ว่า รู้สึกว่าตัวเองผิดด้วย ตัวเองไปกินไอติมแมกนัม1อันนะคะ <laughs> เพราะว่าหิวอยากกินแล้วก็รู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นอะไรก็เลยกินไป1อันเสร็จ พอนอนสักปั๊บ เอาละเริ่มขี้มูกไหลนะคะ เริ่มมีอาการนิดหน่อยแล้วก็คันคอเอาละพอทุกครั้งที่เวลามัน ผิดปกติแบบเนี้ย เพราะช่วงนี้มันโควิดระบาดใช่ป่ะ เราก็ต้องรีบแก้เลยอะไรเงี้ย เอาละลุกไปต้มน้ำนะคะ เอาขิงมาใส่แล้วก็ชงชงชงจิบนะคะ แล้วก็ไม่ได้เล่าให้ฟังว่าทุกครั้งเวลาจิบน้ำขิงนะคะ จะทำแบบนี้นะ สมมุติว่า นะคะ สมมุติว่านี่เป็นแก้วกาแฟแล้วกันนะ จะเป่า ลมไปนะคะ ให้ความร้อนมันขึ้นมา ที่จริงขี้เกียจไง ขี้เกียจไปต้มน้ำเอาวัน หน้าไปอังความร้อนเยอะๆอะไรเงี้ยนี่ก็ไม่ได้ทำแบบง่ายๆเท่าที่เราทำได้นะ ก็พ่น ไปอย่างนี้นะ แล้วก็ให้ความร้อนมันขึ้นมา แล้วก็สูดหายใจเข้าไปลึกๆเลย ทุกครั้งจะทำแบบนี้ ตั้งแต่โควิดระบาดทำมาตั้งแต่วันแรกจนถึงณปัจจุบันนี้ถ้าเริ่มมีอาการหรือว่ารู้สึกตัวเองว่าแบบ ไม่ค่อยสบายหรือคันคอหรืออะไรก็ตามจะจิบน้ำขิงแล้วก็สูดลมหายใจ เอาไอ้น้ำร้อนๆแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ก็รู้สึกรอดตายมาได้ <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ ทุกครั้งที่ทำมันก็บรรเทาไปแล้วมันก็หายไป ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมหรืออะไรยังไงนะเพื่อนๆ ก็คือเอาไปทำได้อะมันไม่เหนือบาดกว่าแรงเราก็ทำไปนะคะ เขาทำแบบเนี้ย แล้วก็ นะคะ วัน พอทำก็หายใช่ไหมคืนที่2ไม่มีอะไรพอวันนี้ก็ นะ รู้สึกสบายมากไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ด้านที่เหมือนจะเจ็บก็ไม่เจ็บแล้วก็คิดว่าน่าจะเริ่มงานได้แล้วก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า นะคะตอนเราไปฉีดเสร็จเขาก็จะมีใบ รับประกันว่าเราไปฉีดมาแล้วนี่ให้นะคะ เขียนชื่อเราแล้วก็ วันที่เราไปรับวัคซีนมานะคะแล้วก็แต่เขาเขียนว่าโดสที่2นะคะ มันตอนแรกเมื่อก่อนเขามีกฎว่าหลังจากฉีดประมาณ3อาทิตย์ขึ้นไปอะเนาะจะ โอเคแต่ว่านี่เขาแก้เป็น7อาทิตย์นะคะ แต่ว่าแล้วแต่บาง kommun นะคะบาง kommun ก็ไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่ปริมาณยาหรือจำนวนคนอะไรเงี้ยแหละเราคิดว่านะ ก็ จะได้รับใบนี้มานะคะ แล้วก็เห็นสามีอะค่ะได้รับ2โดสเรียบร้อยแล้วเขาก็มีใบ คล้ายๆใบประกาศให้เรานะไว้ใช้สำหรับถ้าเราจะเดินทางไป ประเทศไหนที่เขาแบบว่ารับประกันว่าไปได้เลยเพราะว่าเรา2โดสแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็โดยที่ไม่ต้องกักตัวไม่ต้องอะไรเห็นสามีว่างั้นนะ แถวยุโรปเขาทำแบบนี้แหละแต่ว่าที่เมืองไทยก็รอดูต่อไปเผื่อมันจะมีกฎออกมานะคะ เราก็ต้องเก็บใบนี้ไว้อย่างดีเลยเผื่ออีกหน่อยมันจะแบบว่าช่วย เซฟในการเดินทางของเรานะว่ามันจะแบบง่ายขึ้นนะมันคิดว่าแล้วก็ การใช้ชีวิตก็น่าจะระวัง ระวังเหมือนเดิมนะคะแต่เรา ไม่ได้ตื่นตระหนกเกินไปแต่ก็แอบกลัวนะเพราะว่าไฟเซอร์ก็ยังไม่สามารถจะป้องกันได้ 100% สำหรับทุก โควิดสายพันธุ์นะคะหรือว่าทุกอย่าง คือ มันไม่ 100% นะ 99.99 อะไรประมาณนี้นะ <laughs> บางคนก็ยังติดอยู่อะไรเงี้ยแต่มันก็ติดน้อยนะแต่เราจะไม่เทียบกับวัคซีนชนิดอื่นละกันอันนี้อ้อนพูดแต่เรื่องไฟเซอร์กันละกันนะคะโอเคค่ะไฟเซอร์ก็ถือว่าโอเคดีมากนะคะ เข็มแรกก็ประมาณนี้สำหรับตัวอ้อนนะส่วนเข็มที่2นะจะเล่าให้ฟังเข็มที่2ของสามีคือป่วยไป1อาทิตย์เลยไม่ค่อยสบายอาการคล้ายกับเป็นโรคหวัดหรือว่าคล้ายๆหวัดใหญ่อะไรอย่างนี้เลยเพราะว่าแกปวดเนื้อปวดตัวด้วยนะแล้วก็หยุดงานไป1อาทิตย์เลยแล้วก็ เหมือนแยกห้องอยู่กันเพราะว่ากลัวเอามาติดลูกติดเมียด้วยอะไรเงี้ยนะก็ ประมาณนี้แต่ว่าแกก็ไปตรวจโควิดมันก็ไม่พบเชื้อโควิดนะคะมันก็อย่างที่อ้อนบอกว่าโควิดบางทีมันไร้กาจอ่ะ มันเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในอวัยวะบางอย่างที่ไม่สามารถจะตรวจได้อย่างนี้ก็มีนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะเราก็ป้องกันไว้ก่อนแค่นั้นแหละแต่เราก็ไม่ตระหนกเกินไป <laughs> นะแต่ว่าเราก็ เหมือนแบบว่าช่วยตัวเองอะ่ะ ที่มันโควิดมันติดได้แล้วก็ไม่ตายก็มีเยอะเพราะมันไม่ได้ไปติดส่วนที่สำคัญแต่แค่ส่วนใหญ่ที่ตายคือไปลงปอดหรือไปที่อวัยวะอื่นที่สำคัญมากอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งบางทีก็ตรวจพบหรือตรวจไม่พบนั่นนู่นนี่กันไปหรือพบอีกทีก็คือใกล้ตายแล้วอะไรเงี้ยมันก็ ไม่รู้เนาะเราก็ได้ยินข่าวมาเยอะเราก็เลยใกล้จะเป็นปสดนะคะประสาทแดกนิดนึงเหมือนกันแต่เราก็ไม่ต้องประสาทแดกกันนะคะใจเย็นๆเพื่อนๆ <laughs> เราก็พยายามนะพยายามควบคุมสติอารมณ์นะคะให้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้นะคะเพราะว่าเราต้องผ่านเป็นไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็เมื่อกี้เมาส์ต่อว่าสามีป่วยไป1อาทิตย์นะคะแล้วก็ แต่ส่วนตัวอ้อนนะจะได้รับอีกโดสหนึ่งหลังจากนี้ไปเขาบอก7อาทิตย์นะคะก็รอดูต่อไปเนาะเดี๋ยวอาจจะมีรีวิวมาให้ดูอีกว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่เราไปส่องของคนอื่นมาบางคนก็มีอาการมากบางคนมีอาการน้อยมันไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่คนนะคะอย่าตื่นตระหนกเกินไป เนาะก่อนฉีดอ้อนก็ไหว้พระพอขอให้ไม่เกิดอาการข้างเคียงที่รุนแรงร้ายแรงเพราะมันมีโอกาสเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะ วัคซีนยี่ห้อไหนก็ตามเถอะแต่ทำไมเราถึงพูดถึงแต่ไฟเซอร์เพราะว่าไฟเซอร์ในขณะนี้เป็นวัคซีนที่ถือว่าเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดนะคะ อันดับหนึ่งพูดเลยอันดับหนึ่งนะแล้วก็สวีเดนรับแต่ไฟเซอร์นะคะตอนนี้ แล้วก็บางที่ช่วงที่แล้วมีโมเดอร์นามาด้วยแต่ช่วงนี้ได้ยินแต่ว่ามีไฟเซอร์นะไม่รู้เหมือนกันนะได้ยินมาบางทีกฎมันก็เปลี่ยนอะเนาะ เสร็จแล้วช่วงประมาณเดือนไหนต้นปีมั้งเห็นข่าวน้องเขาแชร์มานะคะจากใน Facebook นะคะว่าสวีเดนยังปฏิเสธนะคะไม่รับแอสตราซิโนแวคนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะบอกเลยไม่เข้าใจอันนี้ต้อง ไปดูว่าเพราะอะไรแต่เขาให้เหตุผลมานะคะว่ายังมีเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาไม่มั่นใจเขาใช้คำนี้เขาไม่มั่นใจว่ามันจะมีผลดีต่อคนที่อายุช่วงนั้นช่วงนี้หรือไม่ครอบคลุมนะเขาก็เลยตัดสินใจเอาไฟเซอร์ไปเลยอะไรเงี้ยเพราะมัน ครอบคลุมและดีกว่านะคะอันนี้พูดถึงสวีเดนนะคะเราไม่ดราม่านะคะเราไม่ดราม่าแล้วทุกคนที่อาศัยอยู่สวีเดนน่าจะทุกคนนะที่มี personnummer เพราะว่าตอนไปเราต้องยื่นบัตรประชาชนให้เขาด้วยนะคะแต่ก่อนไปต้องไปลงทะเบียนก่อนอย่าลืมที่ดร.พุงตเซ่นะคะ ไปลงทะเบียนก่อนแล้วก็พอเขาส่ง SMS มานัดวันเราเราค่อยไปนะอย่างนี้ก็ไม่เสียเวลาเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ จะได้รับการฉีดฟรีนะคะ ทุกคนเลยได้ยินมาเหมือนกันว่าบางคนได้วีท่องเที่ยวก็ได้ฟรีเหมือนกันนะคะ ฟรีก็คือไปแล้วไม่ได้เสียเงินเพื่อนๆไปแล้วไม่เสียเงินไม่ต้องมาจ่ายเงินเงี้ยไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้อง ลงทะเบียนไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะ ฟรีทุกคนนะคะแต่ไม่รู้ที่อเมริกามันมีเห็น ยูทูบเบอร์ที่เขาบินไปฉีดฟรีกันยังไงอะไรนี้ก็ไม่รู้ที่สวีเดนไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะ แต่ว่าคนที่มี personnummer อะไรพวกนี้ลงทะเบียนแล้วได้ฉีดฟรีน่าจะเป็นนี้มากกว่า เพราะว่าเขาก็เอาไว้ให้คนที่นี่ก่อนอ่ะเขาก็ไม่ได้เอาไปแจก นักท่องเที่ยวหรืออะไรแหละเอาคิดว่างั้นนะ โอเคค่ะ งั้นลาไปก่อนละกันเนาะคลิปนี้ไม่ดราม่านะคะ ไม่อะไรมากมายกับใครนะคะ ขออยู่เงียบๆตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็ไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่เมืองไทยด้วยนะคะ ก็ขอให้สถานการณ์ดีขึ้นนั่นก็รับฟังข่าวสารเยอะมากพอสมควรนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้แบบรุนแรงวิกฤตมาก เตียงไม่พอนั่นนู่นนี่เยอะแยะนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมา มีคลิปอื่นมาละกันบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆต่อไป เดี๋ยวอันจะทำ เขาเรียก เป็นหัวข้อเกี่ยวกับโควิดเลยละกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันแบบ มันใกล้ตัวแล้วก็มันคงจะอยู่กับเราไปอีกนานนะมันว่า นะนานแค่ไหนนี่เราไม่รู้ไงเราก็อยากให้มันหายไปไวๆแหละแต่มันไม่ไปสักทีอ่ะมันก็พัฒนาตัวเองมีสายพันธุ์ใหม่มาอีกเรื่อยๆแล้วซึ่งน่ากลัวมากอะเนาะโอเคค่ะไงลากันไปก่อนนะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาดามออนแอนด้วยนะคะ ยังไงก็ลาก่อนนะคะ Hej då บ๊ายบาย